สวัสดีค่ะมื้อนี้กับพ่อกับ ฟาร์มหมูตายายคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้อากาศร้อน หมูเซาแหมค่ะหมูเซา เซาหับหับแหมค่ะ มันหอบ ลาวเฮาก็ว่าเซาแล้วเนาะภาษาไทยเพิ่นว่าหมูหอบ ก็ได้พาตาเอาน้ำมา ราดหลังให้หมูค่ะมาตักน้ำให้เขากินแล้วก็ ราดหลัง ตัวละขัน หั่น มันก็สิบ่กินตัวใดบ่อยากกินมันก็คือขวมนอนเลย เอาลาดหลังมัน ก็สิลาดหลังมันเนี่ย
ดุดเลย อาบน้ำ
คันมันมีแต่หมู ท้องเด้อค่ะนี่ ถ้าเพิ่นฮ้อนหลายเพิ่นก็สิแท้งค่ะ เกิดอาการแท้งได้หมูยายก็คลอดก่อนกำหนดตัวหนึ่งแล้วย้อนอากาศร้อนนี่ ออกมาหกตายสาม
บ่สิ
ลาดหลังเลยลาดหลังเลย
เดี๋ยวใส่เบิ่งก่อนให้มัน
ตักไปหันละ เอาก็
ได้อยู่
ลาดหลัง มันย่านเจ้าขันมีขันมันสาดได้อันนี้มันสาดก็ได้ ติดตัวนี้ท้องใกล้คลอดค่ะนี่
น้ำ
ตักให้อีกตักน้ำให้อีกตักน้ำให้อีก นี่ตัวนี้เพิ่นหิวน้ำตัวนี้เพิ่นหิวน้ำ
กินขึ้นมาละ
แล้วก็นอน
ย้ายตัว
เพิ่นก็สิเฮ็ดน้ำให้เหี่ยแล้วเพิ่นก็สินอนเกียกน้ำ แต่ว่าคันเฮาให้หลายบ่ค่อยเด้อค่ะมันก็สิเฮ็ดให้คอกเพิ่นเหม็น เฮ็ดพ่อ เทเบิดเลย เทเบิดเลย คุนี่ นี่หมูแม่พันธุ์ซื้อมาใหม่ซื้อเขานำเขาใหม่นี่ หมูแม่พันธุ์พร้อมผสม เฮาซื้อมาเขาอยู่ในคอกปูนค่ะแล้วบัดนี้เขาก็สิ ได้อาบน้ำถ้าอยู่คอกปูนเขาสิได้อาบน้ำค่ะแต่ว่า เฮาเลี้ยงอยู่ใกล้บ้านเฮาเลี้ยง คอกปูนบ่ได้ค่ะมันสิเหม็น เพราะว่าถ้าเฮา อาบน้ำให้เขาถ้าเฮาฉีดน้ำให้เขาคอกเขาแฉะเขาก็สิเหม็น เฮาก็สิส่ำนี้ล่ะค่ะเพราะว่าหมูป่าเขา อดทนอยู่ แต่ว่าเฮาอย่าไป เอาน้ำให้เขานอนจนเป็น ขี้ตมมันสิเหม็นค่ะ ก็สิเอาน้ำให้เขา มันก็บ่อยากกินแล้วเพิ่นก็สิพากันนอน หมูป่านี่คันแม่น อากาศบ่ร้อนเพิ่น ก็สิบ่ได้เดือดร้อนเรื่องน้ำตอนเที่ยงเพิ่นสิบ่กินน้ำเลยค่ะบ่กินน้ำแล้วเพิ่นก็บ่มักอาบน้ำ สินอนเฉยแต่ว่าถ้าอากาศร้อนเพิ่นก็สิมักถ้ามีสระน้ำเพิ่นก็สิลงไปแช่ในสระน้ำล่ะค่ะ
นี่ไปเฮ็ดคอกไว้แต่เตรียมหมูน้อย
ของยายตัวหนึ่งมันฮ้อน เจ้าของ บ่ได้เบิ่งไปธุระกลับมาออกพร้อมเขาอายุบ่ทันฮอดออกเพิ่นก็เลยมา เพิ่นคลอดลูกออกมา6ตัวเพิ่นก็เลยตาย3เพราะว่ามันฮ้อนแฮง อากาศฮ้อนฮ้อนแฮง หมู40กว่า45ตัวยายก็ขายเบิดแล้วล่ะค่ะว่าสิไว้ถ้าขายสงกรานต์เขาก็มารับไปเบิดแล้วพ่อค้ามาเอาไปเบิดแล้ว เอาไป นี่ซุ่มใหม่นี่ ซุ่มออกใหม่ ซุ่มวาเลนไทน์นี่ซุ่มวาเลนไทน์กับวันที่16นี่ อันซุ่มนี่นี่แหละตัวนี้แหละนี่เพิ่นคลอดก่อนกำหนดค่ะนี่ลูกเพิ่นเลยเหลือ3ตัวนี่ มันฮ้อนแห้งหลาย นี่ซุ่มหมูน้อยซุ่มวาเลนไทน์ เพิ่นก็โอ้ยเปียกขี้ดิน เปียกน้ำเปียกดิน นี่ตัวนี้เพิ่นก็
ทั้งยานมทั้งยาโอ้ยเดี๋ยว
นี่ซุ่มนี่บ่ทันยานมค่ะนี่ นี่ ตัวนี้8ตัวก็ย่าง6ตัวนี่มันอากาศร้อน เต้นกัดเขาก็เลยเหยียบลูกเจ้าของ คอกข้างกันนั่นย้ายหนีแล้วตัวใกล้สิคลอด นี่ก็อากาศร้อนๆนี่เราต้องระวังตัวค่ะ หมู แม่มีท้องก็คือกันหมูท้อง กับหมูลูกอ่อนนี่ลูกเพิ่นก็สิหอบคือกัน เราก็ต้องเฮ็ดดินให้มันชุ่มๆนี่เฮ็ดดินให้ชุ่มๆลูกเพิ่นก็สิ แม่เพิ่นก็สิพาลูกมานอน นี่มาลาดหลังตัวนี้แน่น นอนบัดนี้พาลูกนอน มักคักเด้อเจ้า ตุลุนตุลุนตุลุน พาลูกนอนพูนพูนไปนอนพูนไปลูกไป มันนี่มันสูงเด้น่ะมันบ่เย็นเด้นี่ไปนอนตรงนู้นเลย อากาศร้อนอากาศร้อน นี่ซุมนี่ก็ซื้อมาใหม่2ตัวซุมพุ่นก็4ตัวเป็น6ตัว ทั้งเบิดก็สิมีแม่พันธุ์อยู่18ตัวมีแม่พันธุ์หลายแล้วเด้อค่ะบัดนี้ หลังสงกรานต์ผู้ใดสิเข้ามาเบิ่งก็เข้ามาเด้อบัดนี้ ห้องหนึ่งบ่มีหมูขายแล้วบัดนี้มาอีกแล้ว ห้องหนึ่งลงขาย ผู้ใดก็สิมาเอาเลยบ่มีหมูขายค่ะบัดนี้มีแล้วมีแล้ว ใครอยากได้ก็ ทักมา ซุมนี้บ่ทันเอาออกมา3 ตัวพูนเพิ่นอยู่ในคอกแม่เพิ่นอยู่ซุมนี้ออกมาแล้วนี่เพราะว่าแม่เพิ่นจ่อยแห้งนี่ ลูกเพิ่น7 ตัวแม่บ่จ่อยเหลือแต่กระดูกจ่อยแห้งก็เลยเอาลูกเพิ่นออกอันนั้นลูกเพิ่น3 ตัวก็เลยบ่เอาออก เดี๋ยวบัดเวลาเขาเจ้ามัดจำเงินไว้เขามาจับก็สิจับออกจากแม่มาเลย ซุมนี้กินข้าวเก่งแล้วค่ะนี่เขากินข้าวเก่งแล้ว เอาออกแม่ได้3 มื้อแล้ว อันนี้จังค่อยบ่ทันพอออกดำ ดำ ฮ้อนบ่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ยายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ยายให้เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ